ด้านลึกของเหตุการณ์ด่วน ช่องอานม้าระอุเขมรกร้าวยิงปืนกลสลับยิงบึ้มใส่ไทย ได้เผยให้เห็นถึงความตึงเครียดบนแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่ทวีความรุนแรงเข้าใกล้จุดที่อาจกลายเป็นจุดชนวนขององค์การปะทะเต็มรูปแบบ เสียงปืนกลเสียงระเบิดและกระสุนที่ทะลุผ่านอากาศกลางท้องฟ้ายามบ่ายณพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอบ้านน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีกลายเป็นภาพชัดของสมรภูมิชายแดนที่ไม่อาจมองข้ามได้ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาราว สิบสองนาฬิกาสามนาที มีรายงานจากสื่อว่าฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงปืนกลมือเข้ามายังฝั่งไทยจากตำแหน่งเนินสูงต่างๆในเขตชายแดนช่องอานม้าแล้วสลับด้วยการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดเข้าไปยังพื้นที่ไทยด้วย พลันเสียงปืนและการระเบิดก้องสถาน บ่งบอกชัดว่าฝ่ายกัมพูชาตั้งใจใช้วิธีการแบบกึ่งสงคราม จัดสรรเวลาและเครื่องมืออย่างมีแผนการ แม้ฝ่ายไทยจะอยู่ในฐานะผู้ถูกยิงยั่วยุ แต่ในช่วงเริ่มต้นมีรายงานว่าไทยยังคงไม่ต้อตอบในทันทีโดยเพจกองทัพบกทันกระแสได้ออกมาแจ้งว่าพื้นที่ช่องอานม้ามีการยิงยั่วยุจากฝ่ายกัมพูชาทั้งในรูปแบบปืนกลและเครื่องยิงลูกระเบิด โดยย้ำว่ายืนยันยังไม่มีการปะทะ และขอให้ประชาชนเข้าใจสถานการณ์ว่าไทยจะดำเนินการตอบโต้ตามเหตุผลและสภาพแวดล้อมไม่ได้ถูกยั่วยุแล้วตอบโต้แบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ไม่นานหลังจากนั้นสถานการณ์ได้เปลี่ยนเกียร์ฝ่ายไทยเริ่มตอบโต้กลับโดยใช้อาวุธในระดับเดียวกัน รายงานข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่ทหารไทยได้ยิงปืนกลเข้าไปยังฝั่งกัมพูชา พร้อมทั้งใช้ปืนครกและอาวุธขนาดเล็กโจมตีฐานทัพกัมพูชาในช่องอานม้า การตอบโต้เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังการยิงยั่วยุเริ่มต้น จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เหตุการณ์เริ่มเบาลงและในเวลาต่อมาก็สงบลงชั่วคราว โดยที่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บของฝ่ายไทยในขั้นต้น แม้ในภายหลังจะไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตของทหารไทย แต่การตรึงกำลังเข้มได้ถูกประกาศใช้ทันทีทุกหน่วยฝั่งไทยถูกสั่งเตรียมพร้อม ทุกจุดแนวชายแดนได้รับการตรวจตรา เฝ้าระวังและสายข่าวในพื้นที่ยืนยันว่าภาครัฐไทยไม่ได้นิ่งเฉย ติดตามสถานการณ์ในทุกช่วงเวลา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่องอานม้า เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพรวมความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการปะทะแลกยิงกันเป็นระยะ และการละเมิดสัญญาหยุดยิงหลายครั้ง ความตึงเครียดนี้มีรากลึกตั้งแต่ประเด็นอาณาเขต การตีความแอนนวเขตชายแดนและจุดยุทธศาสตร์สำคัญเช่นวัดปราสาทพระวิหาร เปรอาวิเฮีย และเขตแนวราบอื่นๆที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิการยิงในช่องอานม้าจึงมิได้เป็นแค่อุบัติเหตุหรือการโจมตีแบบสุ่ม แต่สะท้อนถึงจุดอ่อนของกลไกสันติภาพในพื้นที่ชายแดน และความเปราะบางของระบบรักษาความมั่นคงในระดับภูมิภาค ในแง่ของกลยุทธ์หากพิจารณาทางการทหารแล้วฝ่ายกัมพูชาเลือกใช้อาวุธที่สามารถระดมยิงซ้ำได้อย่างต่อเนื่อง ปืนกลมือและเครื่องยิงลูกระเบิด เพื่อสร้างแรงกดดันและทดสอบความต้านทานของฝ่ายไทย ส่วนฝ่ายไทยเลือกตอบโต้เฉพาะในจังหวะและระดับที่เหมาะสม เพื่อลดโอกาสการลุกลามและควบคุมพื้นที่ หากปล่อยให้ฝ่ายกัมพูชาโจมตีโดยไม่มีการตอบสนองเลย อาจถูกมองเป็นการยอมจำนนหรือเปิดช่องให้ฝ่ายกัมพูชาใช้จิตวิทยาสงครามเพื่อกดดันให้ยอมเสียประโยชน์ ในมุมการเมืองเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงแรงกดดันทางการทูตที่ทั้งสองฝ่ายต้องประคอง ในสายตาประชาคมระหว่างประเทศไทยไม่สามารถตอบโต้แบบไร้ขอบเขตโดยไม่มีหลักการทางกฎหมายหรือเหตุผลสนับสนุน ในขณะที่กัมพูชาก็อาจใช้เหตุการณ์แบบนี้เป็นเครื่องมือเรียกความสนใจสาธารณะภายในประเทศ โดยอ้างว่าเป็นการปกป้องอธิปไตย การยิงปืนกลและระเบิดเข้ามายังฝั่งไทยจึงอาจถูกใช้เป็นข้อความทางอำนาจ เพื่อบ่งบอกว่าเรายังถือสิทธิในเขตนี้ และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิของตน สำหรับประชาชนในพื้นที่ชายแดนการยิงปืนและระเบิดที่วนเวียนเป็นระยะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ทุกครั้งที่เกิดเหตุมันสร้างความหวาดหวั่นและแรงสั่นสะเทือนในวิถีชีวิต ทั้งเสียงระเบิดที่ก้องผ่านหลังคาบ้าน ความรู้สึกอันตรายล่องลอยในอากาศ สิ่งเหล่านี้ย้ำเตือนว่าชายแดนคือพื้นที่ที่ไม่เคยสงบตลอดเวลา พื้นที่เหล่านี้มักถูกดึงเข้าสู่เกมอำนาจระหว่างรัฐ และพลเรือนคือผู้แบกรับความเสี่ยงสูงสุด แม้เหตุการณ์จะสงบในช่วงเวลาหลัง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แต่ตรึงกำลังและความพร้อมสูงสุดยังคงอยู่ฝ่ายไทยยังคงย้ำว่าไม่มีการปะทะในเชิงเต็มรูปแบบในเวลานั้น และยังไม่มีผู้บาดเจ็บรายยังคงหลบหลีกได้ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ย่อมทิ้งคำถามไว้มากมาย หนึ่งในนั้นคือทำไมฝ่ายไทยจึงเลือกไม่ตอบโต้ในทันที คำตอบอาจซับซ้อน อาจเกี่ยวโยงกับการประเมินสถานการณ์ ชั่งน้ำหนักระหว่างการตอบโต้เร็วหรือควบคุมสถานการณ์ระยะยาว ความเสี่ยงต่อการล้างแค้นในฝั่งไทย ภาระทางการทูตและการรักษาภาพลักษณ์ว่าเป็นรัฐที่ดำเนินการภายใต้หลักนิติธรรม ไม่ใช่รัฐที่โจมตีตอบโต้แบบไร้เหตุผล อีกคำถามสำคัญคือเหตุการณ์แบบนี้อาจบอกอะไรได้บ้างถึงแนวโน้มความรุนแรงในอนาคต หากพิจารณาจากภาพรวมการปะทะชายแดนในปีก่อนหน้า มีแนวโน้มว่าการยิงยั่วยุแบบครึ่งสงคราม โดยไม่ประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ จะถูกใช้อย่างต่อเนื่องเป็นเครื่องมือทดสอบขีดจำกัดของฝ่ายตรงข้าม การยิงที่ช่องอานม้าอาจเป็นหนึ่งในชุดการปะทะย่อยที่ค่อยๆผลักดันให้เกิดความขัดแย้งในวงกว้าง หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจใช้กำลังมากขึ้น ในแง่ของบทบาทสื่อเหตุการณ์ที่รายงานอย่างเร่งด่วนด้วยถ้อยคำเตือน เช่น ด่วน ช่องอานม้าเดือด หรือกัมพูชายิงปืนกลสลับยิงระเบิด สร้างความตึงเครียดทางอารมณ์และแรงกระตุ้นในสังคม ยิ่งข่าวเดินเร็วในโซเชียลยิ่งทำให้เกิดการตีความความวิตกกังวลและการเรียกร้องให้รัฐแสดงจุดยืนที่เข้มแข็ง ท่ามกลางแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศ สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้แม้ไม่ได้นำไปสู่การสู้รบเต็มรูปแบบในทันที แต่มันเป็นสัญญาณเตือนว่าแนวชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ พลังอำนาจความอดทนและความสามารถในการออกแบบกลยุทธ์รักษาความมั่นคงอย่างรอบคอบ จะเป็นตัวกำหนดว่าฝ่ายใดจะสามารถควบคุมสถานการณ์และหลีกเลี่ยงการสังเวยที่ไม่จำเป็นในอนาคต ผืนแผ่นดินชายแดนซึ่งเคยเงียบสงบในสายตาคนภายนอก อาจกำลังเข้าสู่บททดสอบที่ล่วงเลยคำ